น้ำลายทุยออกน้ำมันเมื่อกี้นี่
นี่
คายทิมนะไหม
ทางนี้เบซุป
คายทิมแล้วนี่
ทางนี้กับเบซุปอีก มึงเหรอนะ
สบายดี
สบายดี
เจ๊
ทวนไหมทวน
มื้อนี้ก็มาพบกับ
ทวน
ออกนั่งกินเลย
มื้อนี้ก็มาพบกับลิตาพากินเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมากิน
หนาไปจะทำเศร้าไปเลย กันให้ บอดี้มันไม่ได้
อุ้ยวันด้า
ตำอีกแล้ว
ออกคอยแท้
เอ้า
วันดาอุ้ยมึงหนีซะ
ว่าคอยแท้
เอาสักคน
อายบอกคำซีบอก
บ่
กินตำสมบ้านบอกเคี้ยวเนาะทุกคนเนาะคือมันนี่ก็มาเก็บ เอ็ม วี อุ้ย
คันชาวคนมาป่อนบ่กินเด้อ
ถ่าย เอ็ม วีไปทันแล้ว
เออบ่กินก็บ่กินซะฝนบ่ตกบ่
คันชาวคนมาป่อนข่อยผมบ่กิน
อ้าว
ใครบ่ได้ซื้อดิ
ถ้าฝนป่อนจังสิกิน
โอ้ยอย่าถ่ายขอทำ ใครเบิร์ด
ได้กันนะ
เอ้ย
หืม
ขนม
นี่ก็คือวิธีแกะถุงน้ำซุปเนาะ เบิ่งไว้เด้อสำหรับคนที่แกะน้ำซุปบ่เป็น เนาะวิธีถอกลง เด้ เห็นบ่
กินเป็นอยู่ว่ามากิน
เออ
จัดการจัดการ ตั้มยังวะนี่วะ
ตำซุก ตำดิบ
มินดิ
อันนี้ตั้มซุปอันนี้น่าจะแม่นตั้มน้อยเนาะ
ใช่ไหมเตะเคทอเคทีดิ บอเตะ
บ่ดิมกินได้บ่นี่
บ่ได้บ่ได้ เนาะเนาะ
ลิซซี่ให้กินอีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
มาแม่เบาก้อยเบาคำสีบ้านพีน
มาเด้อ บอกก่อน บอกก่อนได้หนิให้
บางสีกินยาโครงการกินบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
เป็นคนคนมาก่อนก่อนมากินเงิน
มันมาของที่คนตุย นั่นบอก
บ่ก้อยกันหนาสาวๆอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังี
สบายด
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะหนาเสาแห้งขนาดเดียวนี้
เมื่อยแห่งเลยจักมันเป็นอย่างลอย
เป็นขี่ในมือวันดาไปขี่
ฮะ
ลอยแห่งเลย
ล่างไป
นอนบ่อิ่มบ่ได้จังได๋
อืมไพ่ตด
มันน่า
แท้คือบ่ได้กินอีสัง
บ้า
มันน่ามันน่าเห็นแล้ว
ได้กินบ่จะได้กินอืม
คนบ่รอขี่แตกนอน
กินไหม
มันด่าไปขี่ไป
มันขี่นะ
ไม่มีเหรอ
อืม
ก็แสบเนาะ
จักน้อย
สีมันคือเป็นจางๆว่ะ
คืออะไร ของใส่
โอ้ย
ผมเจ้าจนซุปใส่น้ำซุปไปเลย
อืม
ยังมา
เซยอีกแล้ว
ยังมาเห็ดซื้ออยู่เพิ่นว่าเขาหายหามเพิ่นได้แต่ผมเพิ่นจุ่มใส่น้ำซุป
นานซ้ำละเศร้าเลยเนาะตัวมันใหญ่
หนาไง
คือ สีมันก็เป็นอันนี้
ชุดในเรื่องชุดด้วย
สีคือบ่เป็นตาแซ่บว่ะ
สบายดีเด้อมาพบกับส่งนำพลแฟนไอซี
ครับเจ๊รอยังอยู่
ชาแนลบ่
บ่แมนเด้อทุกคนบ่แมนเด้อ
แค่ไอดีมเนาะ แล้วน้ำตาลเนาะอ้าวมาเบา
บ่แมนเด้อบ่แมน
เดี๋ยวจะไปขี่ก่อนไปปะ
กันนะ
เอาวันละอ่ะการ์ตูน
ส่วนว่าสิสร้างช่อง
คนนะ
YouTube ให้น้ำฝนนี่เอ้า
มิกมิก
บ่ต้องเย็นละ
ตาฮ้อนฮ้อน
โอ้ลวกกันเลย
วันหน้านี่ วันหน้านี่กระปู
เห็ดกระโพดปากจนงับเขาอันนั้นเลย ปากจนงับเขาอันนั้นเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่น้ำตาก็ไปดึงออก
คอยเป่าให้ด้วย
น้ำลายทุยออกน้ำมันเมื่อกี้นี่
นี่
คาย
ทางนี้
กระปอน
ทิมได้ไหม
เบซุป
กันพอแห้ง
คายทิมแล้วนี่
กระปอนกันพอแห้ง
ทางนี้กับเบซุปอีก มึงเหรอนะ
อืม ใครที่กินบ่เป็นเนาะ
วิธีกินเลยเนี่ย
จับ
แม่กินตำสูง
จับกรณีแม่แม่
มาเด้อตามสมเด้อ
เอามาแม่
ใส่บวง ใส่บวงแล้วเขาก็เอาเข้าปาก
มาแม่เกม บุกินบ่
มาแม่แก
เอาดิโอ้ยไปหนังเหรอ
อ้าวเดี๋ยวดีทางหายก่อน
ไปย่างนะสี่โมงไปย่าง
ตากล้อง
โอ้เขาย่างเขาไปย่างเขาไปออกกำลังกายสิบสองโมงกลางคืน
เดี๋ยวเขาบอกให้ไปย่างอยู่ครัวอยู่ไหนเนาะ
แสบน้ำฝนเนาะ
อยู่ซะ
อยู่บอนเห็ดแคมของหั่นแหละ
เขาบ่ให้ยางเลย
อืมเอาเกียงการมาใหม่ เขาสิก่อสร้าง
จะมากวนคนไร
เดี๋ยว
กวนอีสังคนนางไก่สะพน
ธรรมดาจะต้องไปสิบสองโมงกลางคืน
อย่าไป
มันจะเสียหายกันเนาะนิสา
คือว่าสักคนสิตั้งชื่อช่อง YouTube นี่นะทุกคนคิดว่าให้ตั้งชื่อว่าแนวใด
นำพ้นแฟนไอซี
น้ำฝน
บอก
คนหักดีม
ปิดคลิปแล้วทุกคน
เอาจะบอกสัน
ตั้งว่าจะได
แดนนาซาวปากซอง
นะ
อ่าโอเคแล้วนี่
น้ำพุนปักซอง
มันพ้นผักสอง
นิตาตั้งให้ ด้วยน้ำพุน วังดิบางเลี่ยงบ่
แดนนาวซาวปากซอง
น้ำ น้ำฝนสมิงเกเร
เป็นหยัง น้ำพุนชนเผ่า
ฮะ
เอาบ่จ้าว่าน้ำฝนสมิงเกเรบ้านสมิงเกเรบ่จ้าเนี่ย
มื่อนี้บ่จักบ้านสมิงเกเร
นำพ้นบุญผลิต
หรือว่าน้ำน้ำฝนตังลาง
นำพ้นอินดี้เอ็กซิส
อ้าว
เอาแบบกูตังนะ แดนนาวซาวปากซอง
คือบ่แซ่บคือแต่เก่าเนาะ
คนกินบอกขนม
บ่ได้ให้กูตำนี่แซ่บกว่านี้บ่แม่นว่าตั้งเว้าห่านเลย กูตำนี่แซ่บกว่านี้สิบเท่า
ไอ้เสียไปจำ
ขนาดคนซื้อได้หลาย
อันนี้เป็นสีจืดๆไปเนาะ
คนไปกินหลายขนาด
ก่อนนะขนม
กินเองเจ้าหัน หืม กิน มาปอนอยู่ ตูนได้บัด
ข่อยป้อนแฟนข่อยเนาะ
หวา
คือ
ไม่รอยังก็กินเลย
ศูนย์ได้ไปเถอะ
ศูนย์
ศูนย์ใด
มันจะบ่ปลอดแม่นำ
ข่อยป้อนแฟนข่อยเนาะ เจ้ามีแต่ขัดขวางความหักของข่อยอยู่
เอาแฟนเจ้า
บาปเด้อหะตะ
อืมบาปได้จะบ่ยันบาปบ่
บางทีคนหักกันเห็นบ่เขาเขาสิจู้กัน นิตา
การที่กีดกันคนหักกันนี่บาปเด้อพี่น้องเอ้ย
บาปใช่บ่
ฮะ
บาปบ่
ก็บาปมาแล้วกีดกันคนเขาหักกันแต่เขาไปกีดกันเขาไปขัดขวางนี่เป็นบาปมหันต์เลยแหละ
ในตาสิบาปแล้วบ่นี่
อีหลี
พวกนี้ตากีดกันมึงนี่นะ
บ่นี่ตาบ่บาปนี่แต่ว่าเพื่อนผู้อื่นนะแบบยกตัวอย่างคือแบบผู้ใหญ่บ่นั่นนี่
แล้วมึง แต่มึงก็สิยังหักอ่าบ่ได้ซึ่งว่านิตากีดกัน
ก็หักแหล้วเนาะคนมันหักกันเลยเด้คนมันหักความหักนี่มัน
โอ๊ย
ชนะทุกสิ่งอยู่แล้วเด้ความหักเป็นสิ่งที่สวยงาม
มันออกแบบบ่ได้
แต่ถ้าหักไปแล้วบ่มีความสุขก็คือบ่แม่นความหักแล้ว กลัวเผื่อยังเลย
โอ้ย
หน้าตา
หัวนี่กะ
หน้าพล หน้าพลจะหักคอยอยู่บ่ล่ะ
หักอยู่บ่ตะ
หักหักก็บังหัก จะบ่อยากมีความสุขไปพร้อมๆกัน โอ้เสียงหัวเพิ่น ที่เราเบาเฮ้ยพระเบาเฮินพาสวก งัด
<laughs> ปกติเลยเนี่ย
อันนี้วะ
คันเมาเด้อ
อืมน่ากลัวนี่อีก
มาเสียงหัวแบบ
อัดคลิปไม่ค่อยได้เด้อจะดอนมาเด้อ
อะไรนะ
คือเห็นเนาะตอนเมาเนาะ
เอื้อ
ฮะเอาดีนี่
อันไปฟูมูล
หัวเหมือนนะ
ป้า
อยู่บ่ครับบ่ฟูมูลอยู่บ่เนี่ย
บ่
เหมาะสมแล้วที่เป็นแม่ของลูกข้อย
เขาบ่เคยเมาเลย
บ่แนวนี้
เขาบ่เคยเมา
ผมบ่เคยเมาอีกบ่
มันจะวินหัวกับอยากห้าเดี๋ยวนะ
แซ่บบ่แต่มันก็สิยืมแม่บวงสิป้อนสาวพล
เมามาที่มที่ร่อง
บ่บวงกับมี
มันป้อนสาวพลจะอนุญาตบ่
มีแต่เมามาที่ร่อง
บ่
ค่อยป้อนได้สองตัว
มองมา ที่เฮา
ปอนเบีย
อืม
แหน่
ไปซะเว้ย
บ่แซ่บบ่ดีเว้ยคือแอะนี่ แม่นเว้าห่านเขาได้
เขาคิดว่าคนสิเออเขาคิดว่าสิแสบเห็นคนเขาหลาย
เห็นนะ จะดอด
แต่ก่อนแซ่บแต่ก่อน
เขาคือไปกินหลาย
หลายผด
กระแสมันซื่อๆ
แต่ก่อนแซ่บเลย
ของแขกคือกูมา
เพื่อมันคลายเครื่องบ่
ก็บ่ได้ดนแหละ
ซื้อตู้ซักผ้ามา ปั่นกระเชียดังตัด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 อุกินเสียงรถไถ
มือสองบ่
ฮะ
มือสอง
เออ อยู่ในเรื่องนี้มาเด้เขาขายเก้าแสน
มึงอย่านะมันตู้ซักผ้าตู้ก็ไปถิ่มมาจากบักทีมันหยั่วมึงมา กูซื้ออย่างแหละตู้ซักผ้าฮะ ล้านหนึ่ง
คนละรุ่นเขามึง
สักสองมือ
เจ็ดแสน
เพเอาไปส่งคืนแป้งไปได้ว่าสัตว์
จากเทื่อเดียว
กูจะขายคืนแสนหนึ่งบ่เอา
เอาเขา เขาก็ไปซื้อโต๊ะโต๊ะเก่าเขาเด้โต๊ะที่ขี้เมียงกินจนอ้อมอันนั้นมัน
ตู้
มันเก่าปะนะเขามาใส่คอมใหม่วะเนี่ย
ตู้ของมึงกับมันตู้ของกูของมาจากกูส่งแล้วคืน
บ่แม่นเขามึง
โมโหนะบางดีมนี่ติดต่อมากูก็
เขามึงน้อยตัวนี้ของตัวนี้สิบสองโลเขามึงมีแต่แปดโล
มันเอามาเมื่อเช้ากูยังบ่จักแต่จะมันยังมาตอนใดเขาก็ตื่นมาว่าประมาณสิบสองโมงเห็นแหละ อยู่คนหนึ่งดังตัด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 
เนี่ยเขาสักอยู่หาดดีเหรอ
กว่า
ขนาดกูมีตู้ซักผ้าซื้อแม่ก็ยังไปซักอยู่เรือน ยันเมียเมื่อย แม่นดอกเมียซักเสือนี่แม่นคอนี่ตกมาอยู่พี่คอเสือใหม่ๆไง
เป็นหยัง เป็นหยังเมื่อย
มันปนกันเบิดเด้กับส่ง
เออ
เวลาไปซักเครื่องไง
มันยืดเนาะ
เสือกับส่งมันมาพันในคอกันดิ
กูยังบ่มักใส่จักร
มันก็จะหมุน ซักจักในเครื่องพี่
เครื่องเพิ่นก็บ่ซัก ซักแล้วก็จม
เครื่องผัดซื้อมา
แก้ให้
ตัวหนึ่งเป็นล้านสองล้านบางเถื่อกะ
แก้ให้เนี่ยอ๋อนี่ สี่น้อยหนึ่งละ
เอาชีทายอยู่บ่เพลงนี่
ท้ายแล้วเขายังบ่มา
เอาไปให้มันได้โหลดตัวนี้หันเขาบ่กินดอก
ฮะ ถ่าไป เดี๋ยวก็คำอีก
กินตัวนี้
จักโมงไงนี่
สิหอหาโมง
ฮะ เพื่อมึงสิแสดงได้อีกนี่แหละพอดีแล้วนี่แสงทำนี่นี่
ข้าวก็มี
ผมมีโอกาสได้ห้องกันนะ
ไอ้ตัวเก่า
มิ้นขี่
โอ้ยบอกเฉยๆ
บ่แซ่บเนาะ สู้ง่ายๆคือบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บ
จืด
แซ่บมากนะ
มันเป็นจางๆไป
แซ่บ
เสียคือข่อยเลยเนาะฝนเนาะ
ถ้ามันผิดจักหน่อย
ที่จะกินความมันนั้นนะ
อืม นี่ตาสีสกัดอีกแล้ว
เขาไปกินมาพุ่นว่า
งานในตาเนาะ
สมๆจาง
คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะปิดคลิปเพียงเท่านี้
สำนี้ก็สามหมื่นวิวแล้วนี่
คลิปนี้ก็จบเพียงซ้ำนี้เนาะ
ถ่ายเอาสามหมื่นซื่อๆนี่ สิบนาทีเดี๋ยวก็พอเลย
เออมี เอฟ ซี ขอมาได้ไหมขอหอมแก้มสักฝนเนี่ย
บ่นะ
มี เอฟ ซีเขาขอมาดิ
บ่อยากเห็น
เอฟ ซี ว่าหอมแก้มสักฝนเนี่ยไว้สิไรอยู่ที่ที่ตา
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ผ่าน
โอ้ยเขาขอมาดิ
ๆแล้วตัวตะ
ตัวเพิ่นอยากหอมค่ะ
อืมบ่หอมแก้มใส่หยวดจังซี่
ไผสิบ่หอม
เห็นอยู่แล้วอีหยวนคืนหอนแอลใช่แหละ
ของเก็บประโยชน์
ตีนถังก็แล้ว
อันนี้เฮ็ดอยู่นี่ไปเนาะเนาะ
อือ
ไปหวานเจอเลยเนาะ
อืมเพราะว่ามัน ออกงานทุกมืออยู่ฮะ ค้าประจำเลยนะ
เฉพาะได้จังอยากชวนสุกูไปไววานตลอด
อยู่ตุถัดมากับกีตาร์ <laughs> ยืนเรียงกัน โอ้เป็นประวัติเนาะทุกคนเนาะนี่แหละเดี๋ยวเรามาถ่ายเพลงใหม่กันเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบเลยแล้วนี่ เพราะว่า กินตำสมซื่อๆนะ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายหั่นนะ เดี๋ยวถ่ายเพลงผึ่งต่อก่อนเมื่อวานนี่ถ่ายแล้วตอนมันมืดมันค่ำ มืดมันค่ำแล้วมันอ่าแสงมันบ่ได้ ก็เลยสิถ่ายเก็บหน่อยหนึ่ง เพลงนี้ล้านวิวแน่นอนเนาะ
คือแฮงสิบ่แซ่บ
ให้ข่าวอยู่ดิ
บ่เจอบ่มีใครกิน
บ๊ายบายนะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ได้เลย
กินแต่คำเดียว
ได้เลย
ถ่ายซื่อๆนะบ่ได้เปิดสั่งรายได้สั่งดอกถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเขาคิดฮอดเด้
อืม
บ่ได้เปิดหยังเลยเด้
ว่า บันทึกกิจกรรมประจำวันเราเนาะ
ดีแล้ว
อืมบ่ได้เปิดอีสังเลย บ่ได้วางเงินนะ
ถ่ายได้แล้วดรอปมาให้กูให้ดีนำลงสามสองสี่สองเลยคลิปเดียว
ก็ได้สิเป็นหยัง บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ
คันไผอยากให้ ค่อยคบกับน้ำฝนและเม่นมาหลายๆเด้อ
จะว่าได้บ่มีคนเป็นหนึ่ง
แชทไปบอกสาวฝนนะว่าให้คบกับคำซีไว้สิเด้อพี่น้อง
ฝนต้องทุกคนต้องพิมพ์มาเนาะ
บ่แม่นเด้อบ่ต้องอันนี้เด้อ
ถ้าอยากให้คบกับไผฝนดีม ฝนอ่าคำศรีฝนอากอย พิมพ์มาเลยเนาะสามอย่าง
ไม่ต้องพิมพ์มาซ้ำอย่างพิมพ์มาแต่ข่อยผู้เดียว
คนถามหาอีคุณหลาย
หลายยังเหรอ
ลายแล้วแจกบา
แจกเพชรเด้เมื่อคืน
แจกแวดบอก
รอเล่นหมอกล่องนะ
อืม ว่า
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ป่านนั้นซาฝนกะปฏิเสธกูเลยจะได้วะ
หืม
รอป่านนี้